ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับพบเจอกันอีกหนึ่ง EP ครับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มาได้เลยพี่ 094 757 0556 ครับพี่ครับผมมีหลวงปู่ทวดเอ้ย พูดผิดพี่แม่ตื่นเต้นครับพี่ หลวงพ่อเงินบางคลานครับ นี่ขนาดบูชาตั้งหน้ารถนะพี่ แล้ว900 บาทครับพี่ สวยพี่ลมดำไม่สวยเลยครับเนี่ย สวยมากครับพี่ แป๊บนึงนะจ๊ะ แป๊บนะจ๊ะ นี่ จัดไฟนิดนึง มา สวยชัดเจน นี่ครับพี่เห็นไหมสวยมากชัดไหม นี่ฮะชัดเจนนะพี่ นี่ครับ900 บาทครับพี่จะเอาที่วัดไม่มีเลยพี่นะแบบนี้ถ้าเกิดถ้ามีที่วัดก็แพงนะเป็นพันนะได้หลายพันเลยนะ ทุกอย่างออกจากวัดแพงหมดพี่ เนี่ย900 บาทครับ เอา900 บาทครับพี่เดี๋ยวผมปรับไฟนิดนึงนะพี่นะ เนี่ย นี่แหละสวยสวยละ900 บาทครับพี่ แล้วก็หลวงพ่อกลวยครับตั้งหน้ารถครับพี่ หลวงพ่อกลวยครับ เก่ามากครับพี่นี่ยืนยุคต้นๆเลยพี่ นี่ปีศูนย์กว่านะยุคต้นนะพี่นะ หลวงพ่อกลวยครับพี่ เอา900 บาทครับ ปลายทางบวก100นะครับพี่ โอนเงินสดส่งฟรีครับพี่ครับผมมีสร้อยงา เส้นใหญ่ๆเหลืองๆฉ่ำๆนี่ครับ พี่ดูหัวครับนี่หัวก่อนนะ หัวช้างแกะทรงเครื่อง ด้านหลังมีจานด้วยนะพี่นะมีหลวงพ่อลงให้ด้วย นี่ มีอักขระ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าหัวเนี่ยหัวช้างนะเป็นของ อาจารย์เฮงไพวันนะพี่ ดูครับงาทุกเม็ด เม็ดใหญ่ๆงาทุกเม็ด เม็ดใหญ่ๆครับพี่ ไส้งาครับ งาทุกเม็ด งาทุกเม็ด ชัดไหมนี่ก็ชัดนะ พี่นะผมพยายามปรับไฟให้ เห็นชัดๆนี่ งาทุกเม็ด งาทุกเม็ด สวมคอเลยพี่อันนี้เส้นนี้ 7,000 บาท ใครหาไส้งาพี่ราคานี้รับรองว่าไม่แพงครับพี่ไส้งาครับก็ขายกันหลายๆหมื่นเลยพี่ หลายๆหมื่นเลยครับพี่ เส้นนี้งาครับและเม็ดใหญ่ เส้นนี้ 7,000 บาทงาทุกเม็ดนี่ครับพี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มาครับ 094-757-0556 ครับพี่ สวย สวยจริงครับพี่ สวยมากๆครับเขาขายกันหลายๆหมื่นนะพี่นะเขาขายกันหลายๆหมื่นนะพี่นะแต่ผมเอามาแบ่งปันให้ 7,000 บาทครับพี่ 7,000 บาทครับราคาเนี้ยเอาไปออกต่อก็มีกำไรครับ งาหายากนะพี่ ผมอาศัยไปเหมาเข้ามาได้ผมก็บวกกำไรนิดหน่อยนะ พี่นะ ดูต่อครับพี่ เขี้ยวเสือเต็มเขี้ยวไปดูครับ พ่อปาน เขี้ยวเสือ เต็มเขี้ยว นี่ครับมันสวยมาก นี่ เขี้ยวเสือพี่เหลืองฉ่ำเลยเต็มเขี้ยว มีจานมีอักขระนะ นี่ ตัวนี้1,200 1,200 บาทสวยมาก เหลืองฉ่ำ พี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มาครับพี่ อันนี้สิงห์ตะปบเหยื่อสามขวัญ องค์นี้900 บาทครับพี่งาแกะ หลวงพ่อเดิมครับ900 บาทครับพี่ พี่ครับใครรู้จักหลวงปู่สุภาบ้าง หลวงปู่สุภานี่ครับแห่งวัดเขาลังจังหวัดภูเก็ตพี่ นี่ เขาเรียกว่าแมงมุมดักทรัพย์ เป็นศิษย์คนสุดท้ายของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ ท่านอายุเยอะนะเป็นร้อยๆปีเลยพี่นะแต่ท่านมรณะไปแล้วนะ นี่ แมงมุมดักทรัพย์ คนสกลนะคนภูเก็ตเขารู้กันดีพี่นี่ครับ แมงมุมดักทรัพย์ครับพี่หลวงปู่สุภาครับแห่งวัดเขาลังจังหวัดภูเก็ต โคตรหายากเลยใครมีใครหวงพื้นที่มีพื้นที่หวงครับ ผมเอามาแบ่งปันให้ครับพี่ผมได้มาเหมาเข้ามาครับกรอบนี้เลี่ยมจากวัดนะเดิมๆเลยพี่ เอา900 บาท900 บาทครับพี่ขายไม่ได้ก็ผมก็เก็บไว้ใช้ พระกิ่งฟ้าผ่า พระกิ่งฟ้าผ่า หลวงปู่โตครับ600 บาท พ่อปู่ฤาษีลิงดำครับ 600 บาท หลวงพ่อจงวัดตากนอกครับพี่จ่าจงคงเอียพี่ รุ่นแรก600 บาท หลวงปู่ทวดครับพี่พร้อมซองเดิมๆเลย พิมพ์ A หลวงปู่ทวดพร้อมซองเดิมๆครับพี่พิมพ์ A นี่สวย ซองวัดนะพี่นะ แกะไม่ได้อีกพิมพ์ A หัวเรือพี่600นะ600 600 บาท600 บาท ผมมีไอ้งั่งพี่พระชัยงั่งหัวโล้นนะพี่เอา900 บาท เนื้อสำริดนะตาแดงนะพี่900 บาท พี่องค์ละ300คู่ละ500มา นี่ก่อนเลย เจ้าสัวปูบุญ ไม่มีแล้วหมดแล้วนี่คนเจอมานี่เป็นเนื้อผงยานะองค์ที่หนึ่ง เจ้าสัวปูบุญผงยาครับ300องค์ที่สองเนี่ยมีแค่คู่นี้คู่เดียวนะ นี่ จานเปียกด้วย นี่ครับ ปู่บุญผงยาครับ300 304องค์พันพี่คู่ละ500วันนี้อยากขายวันนี้อยากขายพี่ เหรียญหลวงพ่อกัน เนื้อตะกั่วรุ่นแรกพี่ลองพิมพ์เอา300รูปหล่อหลวงพ่อกวย หล่อโบราณ300หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์ที่หนึ่ง300 304องค์พันพี่ นี่หล่อโบราณไม่รู้ที่ครับเก่า เนี่ยสวยเก่า300 304องค์พันครับพี่ ปิดตา ตัดชิดหลังแบบหลวงพ่อแก้ว300ตะกรุดพ่อพิษวัดขมัง อัวหมุนได้นะพี่ดอกนี้เอา300 304องค์พันพี่2องค์500ปลายทางบวก50โอนเงินสดส่งฟรี นี่พระยอดธง สายใต้หรือพระสายใต้นี่แหละพี่โคตรเก่าเลย 300วันนี้อยากขาย รัศมีหลวงปู่สุขครับ เก่าๆแบบนี้เลยพี่300ปลาตะเพียน ปู่ทิมวัดพระขาวนี่โชคลาภชั้นหนึ่ง300มีแก้ลูกสะกด ปู่สุขประคองมะขามเท่า หนักตึงเลย300มีคุดพี่คุด หล่อโบราณ คุดหล่อโบราณเนี่ย ข้างหลังเป็นรูปร5พี่ ได้มาแบบนี้พี่ไม่รู้ใครสร้างพ่อโอภาสีหรือเปล่าไม่รู้ เอา300พี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มาได้นะ แล้วมีตะกรุดแตงโมพี่ มีแก้แตงโมเนี่ย หลวงปู่สุขประคองมะขามเท่า300พี่ มา นี่น่าใช้ ปิดตาปูเอี่ยมวัดหนัง เนื้อสำริด เนี่ย วันนี้300 304องค์พันพี่ วันนี้อยากขาย สวยๆนะ EP เนี้ยพระกิ่งวัดสุทัศน์เป็นพระกิ่งจีนก้นถ้วย300ปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังพิมพ์ที่1เนื้อสำริดเงิน พิมพ์ที่1 300พิมพ์ที่2จะอ้วนกว่า เอี่ยมวัดหนัง เนื้อสำริดเงิน300น้ำเต้าดูดซับบุสุก มีจานอุด ตะกรุด มีอุดตะกรุด300ดูนะวันนี้อยากขาย ปู่เอี่ยมวัดหนัง ปู่เอี่ยมวัดหนัง องค์ที่1พระกิ่งชัยวัฒน์300สำริดเงิน องค์ที่2พระกิ่งชัยวัฒน์ เนื้อสำริดเงินปู่เอี่ยมวัดหนัง300นี่ วัดสุทัศน์เนื้อสำริดเงิน เก่ามาก300องค์ที่2มา เนื้อสำริดเงินเก่ามาก300ปกติไม่ได้ขายราคานี้นะ600 600นะพี่วันนี้เอามาโปรโมชั่นลูกค้า นี่กระดูกกำช้างสมเด็จ ขี่คุด หลวงพ่อเดิม เป็นกำช้างนะพี่300รูปถ่าย หลวงพ่อกวย หลังจานพี่ดูดิจานมือด้วย300อะพี่ EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับแล้วพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ